ผมใช้เวลาคิดไม่นานครับ เพราะผมเองนั้นกำลังมองหานะครับผลิตภัณฑ์ประเภทดินสอของ lamy ที่เป็น All Star แล้วก็มีคลิปสีดำครับ ดังนั้นครับเข้าทางเลยฮะคิดไม่นานครับผมเลยกดซื้อมาครับ แล้วก็ร้านที่ผมกดซื้อนะครับจะเป็น Loft Official นะครับเป็นตัวแทนจำหน่าย lamy อย่างเป็นทางการนะครับ หมายความว่าถ้า Official นะครับบอกว่าจะออกวางขายหน้าร้านวันไหนที่ Loft ก็จะมีวันนั้นเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมซื้อร้านนี้จริง ๆ วันนี้ครับเราจะมาดูในแง่ของผลิตภัณฑ์ดินสอกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตระกูล lamy นะครับ ดินสอน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบนะครับตระกูล Safari กับ All Star เนี่ย All Star ก็จะเป็นฝั่งที่ได้รับความนิยมน้อยกว่า Safari นะครับ ดังนั้นแล้ววันนี้เนี่ยดินสอกด All Star นะครับอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดนะครับหากเทียบกับทั้งหมดในตระกูล Safari แล้วก็ All Star เราจะมาดูกันครับว่าคนส่วนใหญ่นั้น underrate หรือว่ามองข้ามดินสอแท่งนี้หรือไม่นะครับซึ่งวันนี้เหมือนเดิมครับ3 part part ที่ 1 Design ครับจุดเด่นของดินสอแท่งนี้คืออะไรนะครับแล้วก็ part ที่ 2 ถือว่าเป็น Highlight นะครับเพราะส่วนประกอบของดินสอแท่งนี้นะครับจะเป็นดินสอที่สามารถเก็บหัวได้นะครับแต่ว่าความสามารถในการเก็บหัวนั้นน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เราจะมาดูกันใน part ที่2นะครับส่วน part ที่ 3 เราจะไปกันเร็วๆนะครับก็คือเรื่องของการทดสอบความรู้สึกในการใช้งานกันครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ Design ก่อนนะครับแน่นอนว่าตัวของ Mechanical Pencil ของ lamy นะครับจะมีหน้าตาแล้วก็การดีไซน์เนี่ยพูดได้ง่ายนะครับว่าเหมือนกับหรือว่าตัวลูกลื่นเลยนะครับซึ่งขนาดของแกนที่เป็นอลูมิเนียม ขนาดส่วนของ grip ด้ามจับทุกอย่างครับความรู้สึกเหมือนกันเลยนะครับก็คือสรุปง่ายๆเลยครับว่าดีไซน์เนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับ ballpoint ทุกประการเลยอาจจะต่างกันที่ตัวส่วนของปุ่มกดนะครับเล็กน้อยแล้วก็ในส่วนของปลายทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนครับจุดที่น่าสนใจนะครับของตระกูล lamy นะครับต้องบอกว่าทุกสายผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็คือในเรื่องของการออกแบบด้ามจับครับเขาจะทำลักษณะออกมาที่จับไปแล้วครับเรารู้สึกว่ามันเป็นลักษณะที่มันเป็นสามเหลี่ยมครับเราจะเห็นตรงโซนนี้ไหมครับว่ามันเป็นแผ่นนะฮะมันจะไม่ได้กลมไปเลยเหมือนตัว body นะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะที่ออกแบบมาให้พอดีกับด้ามจับของมือเรานะครับที่ทำให้มันเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าผมค่อนข้างชอบสัมผัสในการจับลักษณะนี้มากๆเลยนะฮะแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมจริงนะครับว่าเขาออกแบบมาได้ดีก็คือเรื่องของตำแหน่งของด้ามจับซึ่งความน่าสนใจของการดีไซน์นะครับก็คือไม่ว่าเราจะถอดตัว grip ออกมายังไงนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปในองศาไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะกำหนดครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ มันพอดีกับตัว grip ตรงนี้เลยครับ คือเขาตั้งใจจะให้ตัว grip นี้หงายขึ้นมาข้างบนนะครับเวลาที่เราเขียน นะครับ แล้วก็องศาในการจับมันก็จะตรงกับองศานี้ตลอดทุกครั้งนะครับ อันนี้รวมไปถึงตัว Product Line อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตระกูลหมึกซึมด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราถอดตรง grip จับออกมาครับ แล้วใส่เข้าไปครับ อันนี้ผมทดลองหลายมุมแล้วนะครับ ไม่ว่าเราหมุนเข้าไปยังไงครับ เขาก็จะออกแบบมาให้ตัวของตำแหน่งครับ องศาที่เราจับให้เป็นทรงสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะตรงกับ ด้านบนของส่วนของปากกานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบตัวของกลไกในการหมุน grip ที่พอดีกับด้านบนนะครับ เป็นทุก Product Line ของ LAMY เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหนึ่งนะครับของตระกูล LAMY นะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าตัว grip นะครับของรุ่นนี้เนี่ยปี 2024 นะครับจะเป็นสีที่สอดคล้องกับตัวด้ามแล้วนะครับ คือสำหรับผมเองนะครับผมอาจจะแอบชอบสีที่เป็นสีดำมากกว่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนดีไซน์เป็นสีที่ตรงกับด้ามอย่างถาวรเลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะครับ แต่ว่าบางสีนะครับก็ดูทำออกมาได้ ค่อนข้าง match กันดีนะทีนี้มาถึงที่ส่วนปลายกันนิดนึงนะดินสอ LAMY นะครับสามารถเก็บหัวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของการเก็บหัวใน part ส่วนประกอบนะครับ ทีนี้ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ส่วนของ body กันต่อสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวของโลโก้ LAMY นะครับ วิธีการสกรีนของเขาก็จะต่างจากตัว ballpoint เล็กน้อยนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวของ ballpoint ครับหรือว่าลูกลื่นเนี่ย มันจะเป็นลายสกรีนที่ตัวคำว่า LAMY เนี่ยจะนูนขึ้นมานะครับสำหรับตัวลูกลื่น แต่ว่าถ้าเป็นตัวของดินสอครับ มันจะเป็นการสกรีนที่เป็นเหมือนกับสกรีนล่องลงไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แต่ผมแอบรู้สึกว่าถ้าเป็นโลโก้ที่เมนนูนขึ้นมานะครับของตัวลูกลื่นเนี่ย มันจะดูดีกว่านิดหนึ่งนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคลิปหนีบกันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งคลิปหนีบตัวนี้เนี่ย ขนาดของเขานะครับทำมาเท่ากับตัวของ ballpoint เลยนะครับเดี๋ยวเราลองวัดดู อันนี้จะเป็น 10.5 นะครับ ถ้าเทียบกับของ ballpoint ก็จะเป็น 10.5 เท่ากันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นดีไซน์เป็นคลิปหนีบที่ใช้ร่วมกันได้เลยนะในส่วนต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนปลายกันนะครับ ในส่วนของปุ่มกดครับ คือด้านบนเนี่ยเขาจะทำเป็นเลข 5 นะครับ ซึ่งจะต่างจากดินสอกดทั่วๆไปนะครับที่ แบรนด์อื่นเนี่ยมักจะใช้เป็นจุด5นะครับ แต่ว่าสำหรับ LAMY เนี่ยก็จะขอสร้างความแตกต่างนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ขอเป็นเลข 5 เฉยๆนะครับถ้าเราถอดออกมาครับ เราจะเห็นคำว่าเยอรมันนะครับ ตรง ส่วนของปุ่มกดสีดำด้านในนะครับ ทีนี้ครับผมขอสรุปใน part ที่ 1 ก่อนนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์แล้วการออกแบบนะครับ พูดได้ง่ายว่าดินสอแท่งนี้นะครับ จะทำดีไซน์แล้วก็ส่วนประกอบเนี่ยออกมาเหมือนกับ LAMY ballpoint เลยนะครับ อาจจะต่างกันที่ส่วนประกอบตรงปุ่มกด แล้วก็ในส่วนของปลายดินสอแล้วก็ปลายปากกาเล็กน้อยนะครับ ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการใส่ใจในรายละเอียดของการประกอบครับในส่วนของ grip เข้ากับตัว body ครับ ไม่ว่าเราจะถอดมันออกมากี่ครั้งเนี่ย เราใส่เข้าไปในองศาไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราหมุนมันเข้าไปเนี่ย ทุกครั้งที่เราหมุนเข้ามาครับจนมันแน่นพอดีเนี่ยเราจะพบว่าตำแหน่งที่เราจับแล้วมันถนัดเนี่ยนะครับตำแหน่งสามเหลี่ยมพอดีของด้ามจับเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านบนนะครับที่ตรงกับตัวคลิปนี้เสมอนะครับเพราะว่าข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ด้ามจับที่เป็นสามเหลี่ยมสำหรับดินสอนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูใน part ทดสอบด้วยนะครับก็คือดินสอครับเราจำเป็นจะต้องหมุนมันตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าการที่ด้ามจับเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับมันก็อาจจะให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปจากดินสอที่มีด้าม กลมสักเล็กน้อยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นหลักๆนะครับในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ในส่วนของการออกแบบปุ่มกดนะครับที่ทำออกมาได้ ค่อนข้างเงียบเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่าเป็นดินสอกดที่เงียบที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะฮะทีนี้ครับเรามาดูกันใน part ที่2นะครับ part นี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะมาดู detail ในเรื่องของ การเก็บหัวครับว่าดินสอกดของ LAMY เนี่ยนะครับความสามารถในการเก็บหัวของเขาเป็นอย่างไรนะครับสามารถใช้งานได้ดี มากน้อยแค่ไหนนะครับหากเทียบกับดินสอเก็บหัวรุ่นอื่นๆที่ผมมีนะครับแต่ผมจะหยิบหลายๆรุ่นมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเอาเก็บหัวที่เป็น Pentel Graph Gear นะครับแล้วก็ในส่วนของ TWSBI Precision มานะครับ รุ่น TWSBI นี้นะครับอาจจะไม่มีขายในไทยแล้วนะครับแต่ว่าแท่งนี้นะครับผมซื้อมาจากร้าน NoticeMark นะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ของร้านไว้ที่ ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ อันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอจะพูดถึงเรื่องของการเก็บหัวกันก่อนนะครับว่าหลักๆในปัจจุบันนะครับดินสอกดที่ผมเคยเห็นนะครับจะมีการเก็บหัวอยู่2รูปแบบครับรูปแบบที่1ก็คือรูปแบบของตัวนี้ครับ LAMY ก็คือ เป็นการเก็บหัวที่ในส่วนของปลายหัวดินสอครับอันนี้คือรูปแบบที่1นะครับที่เราสามารถ เก็บหัวได้ที่ส่วนปลายนะครับส่วนรูปแบบที่2ครับที่สามารถเก็บหัวได้ก็คือ เป็นลักษณะของการเก็บหัวที่เก็บทางท่อนำไส้ครับ นะครับซึ่งไอตัว detail ตัวของ Pentel Graph Gear 1000 นะฮะผมทำคลิปละเอียดไปแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ เห็นไหมครับว่าตัวของ Pentel Graph Gear 1000 นั้นเป็นลักษณะการเก็บหัวที่เก็บทางท่อนำไส้เลยครับทีนี้มันต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะขอหยิบอีกสัก2รุ่นมาให้ดูนะครับซึ่งดินสอที่ผมเคยหยิบมาให้ดูนะครับอย่างตัวนี้เป็นรุ่นของ Pentel SS 475 นะครับซึ่งเป็นการเก็บหัวที่เป็นการเก็บส่วนปลายนะครับเหมือนของ LAMY ผมขอใช้ดินสอ draft ที่มีความมั่นคงนะครับอย่าง Pentel Graph Gear เนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบแล้วกันนะฮะซึ่งตามโครงสร้างนะครับผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบเกี่ยวกับการเก็บหัวอย่างละเอียดไปแล้วนะครับในคลิปของ Pentel Graph Gear นะครับ ซึ่งโดยสรุปเนี่ยโครงสร้างที่เป็นการเก็บหัว ในรูปแบบเก็บทางท่อนำไส้นี้จะมีความแข็งแรงแล้วก็ความนิ่งที่มากกว่าในส่วนของการเก็บหัวเฉพาะเก็บในส่วนปลายของกลุ่มนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าการเก็บหัวในส่วนปลายของทั้ง3แท่งนี้ มันจะไม่แข็งแรงเสมอไปนะครับ3แท่งนี้มีความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าคุณภาพในการเก็บหัวนะครับแท่งไหนทำได้ดีที่สุดแล้วเราจะมาดูกันต่อว่าเพราะอะไรครับอะไรคือความแตกต่างที่ทำให้มันนั้นมีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่นี้เนี่ยความสามารถในการเก็บหัวเฉพาะส่วนปลายนะครับที่ดีทำได้นิ่งเลยก็คือตัวของ TWSBI ครับรองมาจะเป็นของ LAMY และตัวที่มีระดับความนิ่งที่น้อยสุดก็คือจะเป็นตัวของ Pentel ครับเพราะอะไรครับทั้งๆที่มันเป็นการเก็บหัว ในส่วนปลายด้วยกันทั้งหมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยผมขอเริ่มจากตัวของรุ่นที่มีความนิ่งที่น้อยที่สุดนะครับเราจะมาดูกันสังเกตไหมครับว่าส่วนปลายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วชี้นะครับแตะเข้าไปดู เห็นไหมครับถ้าผมเทมันลงมาเห็นไหมครับว่าปลายไส้มันจะออกมาแล้วครับ ถ้าผมเอียงมันขึ้นมาครับ เห็นไหมครับว่าปลายไส้มันจะหดเข้าไปแล้ว นะครับหรือพูดได้ง่ายว่ารุ่นที่มีความสามารถในการเก็บหัวที่มีความนิ่งที่น้อยเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ตัวปลายไส้ครับ มันจะมีลักษณะที่มีการไหลออกมาได้ง่ายแต่ทีนี้มาดูของ lamy ครับ เดี๋ยวผมจะลง detail ต่อนะครับว่ากลไกของเขาเป็นอย่างไรนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูของ lamy นะครับอันนี้ผมถอดส่วนปลายออกมาแล้วนะครับของ lamy นะฮะ ถ้าผมเทครับ เห็นไหมครับว่าปลายมันจะออกมา ถ้าผมยกครับเห็นไหมครับว่ามันจะหายเข้าไป เทครับปลายมันจะไหลออกมา แต่ถ้าดูเผินๆนะครับมันจะเหมือนกับตัว Pentel ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมสามารถดึงมันออกมาได้ครับ ก็คือการใช้งานจริงเนี่ย lamy มันสามารถดึงออกมาได้นะครับแล้วมันจะล็อกครับ เห็นไหมครับว่าถ้าผมยกเนี่ยมันจะถูกล็อกไว้แล้วนะฮะมันจะไม่ถูกเทกลับเข้ามาเหมือนกับตัวของ Pentel ครับถ้า Pentel นะครับเห็นไหมครับว่าไม่ว่าผมจะดึงออกมายังไงครับมันจะไม่มีการล็อก ยกกลับแล้วมันจะไหลเข้ามา เทแล้วมันจะไหลออกนะครับมันล็อกไม่ได้นะฮะแต่ว่าของ lamy ครับในส่วนปลายเนี่ยถ้าเราดึงออกมาจนสุดเหมือนการใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีการล็อกปลายเอาไว้ครับทำให้เวลายกเนี่ยมันจะไม่หดกลับเข้าไปครับแต่ถ้าเราเอานิ้วแตะสังเกตที่นิ้วชี้นะครับผมจะอาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับว่านิ้วชี้ผมจะมีการบุ๋มเข้ามา ออกแรงนิดนึงครับ เสร็จแล้วมันจะฟุบเข้าไปเลยครับ แสดงว่ามันล็อกแค่เฉพาะในส่วนของเวลาที่มันยืดออกมา จนสุดแล้วนะอันนี้คือแบบที่2นะครับของ lamy ที่มีความแข็งแรงแบบปานกลางนะครับทีนี้ผมขอยกตัวอย่างรูปแบบของการเก็บเฉพาะปลายหัวที่มีความแข็งแรง เทียบเท่ากับดินสอดาร์ฟอื่นๆได้เลยนะฮะเรามาดูเฉพาะปลายในส่วนปลายของ TWSBI กันนะอันนี้ครับถ้าผมเทครับเทยังไงก็เทไม่ออกครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะให้หัวมันออกมานะครับคือเราต้องกดใช้งานจริงครับ นะครับเห็นไหมครับว่าผมดันไส้มันออกมาแล้วทีนี้ถ้าผมยกครับยังไงมันก็ไม่เข้าเห็นไหมครับถ้าเป็นของ TWSBI ครับการเก็บปลายที่มีความแข็งแรงเนี่ย สังเกตนิ้วชี้ดีนะครับว่านิ้วชี้ผมมันจะบุ๋มตลอดเวลาที่ผมดันไส้มันเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งพูดง่ายๆคือมันจะมีความฝืดความแน่นตลอดเส้นทางที่ดันมันเข้าไปครับแต่ถ้าเป็นของตัว lamy ถ้าผมดึงมันออกมาเห็นไหมครับสังเกตนะครับว่าในช่วงแรกครับถ้าเป็น lamy เนี่ยนิ้วผมนิ้วชี้ผมจะบุ๋มเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครับที่มันผ่านจุดแรกเข้าไปมันจะฟึบเข้าไปเลยครับ อันนี้ความแตกต่างนะครับนั่นหมายความว่า รูปแบบของการเก็บปลายที่มีความแข็งแรงก็มีครับอย่างเช่นตัวของ TWSBI ซึ่งในส่วนของการเก็บปลายนี้นะครับเป็นการทดสอบให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าความแข็งแรงของดินสอประเภทเก็บหัวเนี่ยความแข็งแรงมันจะอยู่ประมาณระดับไหน นะครับดังนั้น lamy ในที่นี้เนี่ย ผมจะให้อยู่ในอันดับที่2นะครับหากเทียบกับทั้ง2รุ่นที่เหลือหากวิเคราะห์จากโครงสร้างนะฮะยังไม่ได้ลองทดสอบเขียนจริงนะครับทีนี้เราเห็นความแตกต่างแล้วนะครับว่าประเภทของการเก็บหัวในส่วนปลายนั้น ตามโครงสร้างนะครับความแข็งแรงจะอยู่ระดับไหนอย่างตัวของ lamy นี้จะอยู่ระดับกลางนะครับหากเทียบกับ2แบรนด์ที่เหลือ ทีนี้ครับเราจะมาดูไส้ในกันต่อครับอันนี้คือไส้ในของ lamy นะครับต้องพูดตามตรงนะครับว่าถ้าเราดูเผินๆครับ ความแข็งแรงนั้นจะไม่ได้มีมากนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงแล้วกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของปลายครับในส่วนนี้เนี่ยไม่มีเกลียวครับเราดึงออกมาได้เลยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับเพียงแต่เป็นจุดหนึ่งครับที่ในส่วนปลายนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีเกลียวมาให้ครับ แล้วก็จะเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างยืดหยุ่นพอสมควรเลยนะฮะดังนั้นครับทีนี้ก็จะเป็น ในเชิงโครงสร้างนะครับของตัว LAMY Mechanical Pencil นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบครับแล้วก็ผมจะพยายามอธิบายนะครับความรู้สึกในการเขียนถ้าพูดถึงความรู้สึกในการเขียนนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะต่างจากการทดสอบปากกานะครับเพราะว่าปากกาเนี่ยมันจะมีเรื่องของปลายหัวปากกาที่อาจจะมีความลื่นต่างกันแต่ว่าในที่นี้ดินสอครับเราจะเข้าใจง่ายกว่าเนื่องจากมันเป็นไส้ดินสอที่เหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ความรู้สึกแล้วก็ feeling ในการจับแล้วกันนะฮะ คือ จากการทดสอบนะครับจาก part ส่วนประกอบเมื่อสักครู่นะครับเราอาจจะพบได้ว่าไส้ข้างในนั้นอาจจะดูไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ต้องพูดตามตรงครับว่าความรู้สึกในการเขียนนะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ เยอะพอสมควรเลยนะครับพอมาดูจากโครงสร้างไส้ในเนี่ยเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงแต่ว่าการใช้งานผมไม่ได้รู้สึกว่ามันโยกเยกเลยนะฮะ แต่ผมต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับถ้าทุกคนไม่เคยสัมผัสดินสอดาร์ฟนะครับที่เป็นดินสอสำหรับการร่างแบบร่างภาพเนี่ยผมเชื่อว่าดินสอทุกแท่งครับอาจจะไม่มีความแตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่าผมอาจจะเทียบในเชิงที่ว่าผมจะสัมผัสดินสอดาร์ฟ มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมก็เลยเทียบได้ว่าดินสอดาร์ฟเนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดดังนั้นผมเลยขอตั้งเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงสักเล็กน้อยนะครับ สรุปนะครับความรู้สึกในการเขียนนั้นทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะพอสมควรนะครับแต่ อาจจะสู้ดินสอดาบไม่ได้นะครับในเรื่องของความมั่นคง อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ทีแรกแล้วครับว่าดินสอเนี่ยเวลาที่เราใช้งานใช่ไหมครับถ้าเราเขียนไปเรื่อยเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าปลายดินสอครับมันจะค่อยๆเริ่มละลายใช่ไหมครับทำให้หัวที่เราเขียนเนี่ยตัวหนังสือมันจะดูใหญ่ขึ้นครับหรือพูดได้ง่ายว่าปลายดินสอมันถูกฝนลงไปนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหมุนดินสอครับเพื่อที่จะเอาด้านที่มันแหลมเนี่ยมาเขียนต่อนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเราเขียนไปเรื่อยเนี่ยยิ่งเราเขียนนานแล้วเราไม่ได้หมุนเลยนะครับทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันจะตัวใหญ่ครับ เราจึงจำเป็นที่ต้องหมุนดินสอมาเพื่อใช้ด้านที่มันมีความแหลมก็คือด้านตรงข้ามนั่นเอง แต่ว่าจุดหนึ่งครับสำหรับดินสอ lamy ก็คือ ตัวกริปจับครับมันไม่ได้เป็นวงกลมนะครับหมายความว่าเราจะต้องพยายามหมุนให้มันพอดีกับร่องสามเหลี่ยมนั่นเอง แล้วบางครั้งร่องสามเหลี่ยมที่ว่านี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับด้านที่เราต้องการก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดเปรียบเทียบนะครับหากเทียบกับดินสอกลมๆดินสอที่เป็นกริปจับกลมๆนั้นทำให้เราหมุนได้สะดวกมากกว่านะครับในเชิงเปรียบเทียบแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมแน่นอนครับว่า มันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเป็นปัญหาจนใช้งานไม่ได้เลยนะครับมันสามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของคลิปหนีบครับ แน่นอนว่าคลิปหนีบนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่าสไตล์ lamy เนี่ย เขาจะมีคลิปในส่วนปลายที่ยื่นออกมานะครับทำให้เวลาที่เราหมุนครับดินสอเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะโดนมือเราแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันคมมันบาดเพียงแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันชนมือเราเท่านั้นเอง แล้วนะครับสรุปการใช้งาน lamy นะครับผมคิดว่าคนที่เหมาะกับดินสอแท่งนี้นะครับผมว่าภาพหลักๆเลยก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่ชอบคำว่า lamy มากๆแต่ถ้าเราจะซื้อมาใช้เพื่อความสวยงามเพราะชอบก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าถ้าวันนี้ครับเราต้องการที่จะซื้อมาใช้งานนะครับเน้นคำว่าใช้งานนะครับเราอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ประหยัดงบมากกว่านี้แล้วก็มีคุณภาพในการเขียน ที่ดีกว่านี้หรือว่าเทียบเท่ากับแท่งนี้ ก็จะมีอีกหลายตัวเลือกแล้วแน่นอนว่าในส่วนของการใช้งานนะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับซึ่งผมอาจจะมองผ่านประสบการณ์ตัวเองแล้วก็มองผ่านวิธีการใช้งานที่ผมใช้นะครับเทียบกับสิ่งที่ผมเคยใช้มาดังนั้นความชอบแต่ละคนนั้นต่างกันครับก็วันนี้ผมพยายามจะหยิบข้อมูลส่วนประกอบมาแล้วก็ฉายจุดเด่นจุดด้อยนะครับให้ทุกคนเห็นภาพและสุดท้ายครับทุกคนอาจจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ